สวัสดีครับเราชมครับวันนี้จันทร์ 20 มกราคมนะครับ เมื่อคืน “แมนยู” ผีออกอีกแล้วนะครับ แพ้คาบ้านเนี่ยโดนไบรตันบุกมาชนะ 3-1 เท่ากับ “แมนยู” นี่แพ้ไบรตันคาบ้าน 3 ปีติดต่อกันเลยนะ ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเมื่อคืนนี้แพ้แบบเล่นไม่ดีด้วยไง ใช่ไหมแพ้แบบเหงาเหงาคือแบบแพ้แล้วแพ้เลยอะไรเงี้ยโอ้โห คือผมก็นั่งดูอยู่เฮ้ยทำไมมัน ทำได้ขนาดนี้นะ ฟอร์มนี่มันไม่ได้มีมาตรฐานเลยอะนะ นัดที่แล้วนี่โอ้โหอุตส่าห์ฮึดกลับมาชนะเซาท์แฮมป์ตันนะแต่ว่าเมื่อคืนไม่มีอะไรแบบนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับไอ้ลูกฮึดไม่มีนะคือเล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะ เล่นไปเรื่อยเปื่อยคือมันไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นหรือว่ามีลุ้นอะไรเลยนะครับ แฟนผีคงเจ็บปวดนะเห็นเล่นแบบนี้เนี่ย แล้ว ไอ้เกมเมื่อคืนนี้มันก็งามไส้เพราะว่า มันมีพิธีสดุดีเดนิสลอ ตำนานสโมสร “แมนยู” ซึ่งเพิ่งจะเสียชีวิตด้วยวัย 84 ปีนะครับ ช่วงพิธีการก่อนแข่งเนี่ยเซอร์อเล็กซ์มานะครับเอาพวงหรีดมาวางนะครับ ผมเห็นแบบพวก VIP พวกระดับตำนานสโมสรนี่มากันเพียบเลย แล้วทีมมาเล่นแบบนั้นเนี่ยนะ ป๋าเห็นแล้วคือป๋าก็แบบนะ โกรธนะเห็นไอตอนที่กล้องถ่ายรูปป๋าที่แบบนั่งดูอยู่ข้างบนไหมแกนั่งแบบหือ หน้ายักษ์เลยอ่ะป๋าทำหน้ายักษ์ใส่อ่ะ <laughs> จริงๆผมว่าคือแบบคือถ้าแพ้เนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งถูกไหมแต่ว่าแพ้แบบเมื่อคืนนี้มันผมว่า “แมนยู” คงรับไม่ได้หรอกนะอโมริมก็โกรธนะครับท่านผู้ชมครับอโมริมเนี่ยหลังแข่งถึงขั้นบอกว่าเฮ้ย “แมนยู” ชุดนี้อาจจะเป็นชุดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย มันหลุดออกมาจากปากรูเบนอโมริมเองเลยนะโกรธนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ผีเมื่อคืนนี้นะครับหลัง3ตัวมีเลนี่โยโร่นะมีมาไทสเตอริกมีแฮร์รี่แม็กควายนะครับแฮร์รี่กลับมาเป็นตัวจริงนะ เดียโก้ดาโลพ้นโทษแบนกลับมาเป็นวิงแบ็กซ้ายนะครับส่วนแนวรุกมีอามัดมีบรูโน่แล้วก็โจชูเซิร์กซี่นะครับเซิร์กซี่ลงตัวจริงนะ ส่วนทางไบรตันนะครับแนวรุกอันตรายครับมีคารุมิโตมะมีเจ้าเปโดรมียันคูบามินเตนะครับรวมทั้งแดนนี่เวลเบกด้วยนะ เจอกัน6นัดหลังในลีกไบรตันชนะซะ5นะครับ คือไบรตันนี่เป็นทีมที่แบบ ชอบเจอ “แมนยู” มากเลยมันเหมือนข่มกันอยู่แพ้ทางกันอยู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าเล่นที่ไหนนี่ผีก็หนาวนะครับ แล้วเมื่อคืนนี้เปิดมาแค่5นาทีไบรตันได้ประตูแล้วนะครับ ได้ประตูอย่างรวดเร็วแล้วได้ง่ายด้วยนะครับยันคูบามินเตเนี่ยนะยิงขึ้นนำ 1-0 จากลูกที่มิโตมะนะครับหลุดกับดักล้ำหน้านะแล้วเปิดให้มินเตเข้าฮอสง่ายๆเลยนะครับ นะง่ายๆดีหลังนี่โล่งไปหมดเลยนะ ไบรตันนำเร็วครับ 1-0 แต่แมนยูมาได้จุดโทษนาที 23 นะครับจากจังหวะที่โจชูเซิร์กซี่โดนคาร์ลอสบาริบ้าทำฟาวล์นะครับ ไป clothesline นิดนึง <laughs> เหนียวคอร่วงลงไปนะ จุดโทษบรูโน่สังหารเข้านะครับ ตีเสมอเป็น1-1นะแต่หลังจากนั้น แมนยูไม่เดินต่อไงคือแบบพอยิงได้แล้วก็ทำแบบเรื่อยเปื่อยอ่ะนะ ไม่ได้เร่งเกมไม่ได้ซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับไบรตันกลายเป็นฝ่าย ครองเกมบุก นาที 43 แดนนี่เวลเบกนะครับได้ยิงจ่อๆเลยแต่ดิโอโกดาโลมาบล็อกทันนะครับครึ่งแรกเท่ากันอยู่1-1แต่ครึ่งหลังไบรตันเร่งนะครับเร่งเกมออกบอลเร็วขึ้นนะครับ คือดูแล้ว เห็นชัดเลยว่าทีมเวิร์กเนี่ยไบรตันดีกว่า <laughs> มีความเป็นทีมสูงกว่านะครับเขาต่อบอลกันแน่นอนนะครับ แมนยูก็วิ่งกันพล่านเลยอ่ะนาที 53 เจ้าเปโดนะครับกองหน้าไบรตันเนี่ยหนีเซิร์กซี่กับบรูโน่นะครับและซัดผ่านโอนาน่าเข้าไปนะ แต่กรรมการไม่ให้ประตูนะครับบอกว่า ชองปอฟานเฮกเกอร์นะครับกองหลังไบรตันไปทำฟาวล์ดิโอโกดาโลก่อนนะครับ ยัง 1-1 เท่ากัน แต่นาทีที่ 60 ไบรตันได้ประตูที่ 2 จริงนะครับ ลูกนี้ยานคูบ้ามินเตนะครับโยนไปเสาไกลคารุมิโตมะ โดนนุแซมาสราวีประกบอยู่แต่มาสราวี ไม่รู้ประกบอีท่าไหนนะครับคือมันบล็อกไม่อยู่อ่ะ ตัวเองนี่อยู่ข้างหน้าแท้ๆนะครับมิโตมะมันอยู่ข้างหลังแต่คนหลังเนี่ยแย่ขาปาดบอลเข้าประตูได้เฉยเลย <laughs> ร้ายกาจมากนะเท้าไวมากเลยนะครับมิโตมะเนี่ย 2-1 ครับไบรตัน ผีพยายามตั้งเกมรุกนะครับรูเบนอโมริมส่งอเลฮันโดรกานาโชแทนคอบบี้เมนูแล้วก็มีโทบี้คอนเลียนะครับแทนมาริโออูกาเต้นะ แต่นาที 76 ผีเสียประตูที่ 3 นะครับ ลูกที่อองเดโอนาน่าพลาดแบบ พลาดเองเลยไปโทษเพื่อนไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ยาซินอายารีของไบรตันเนี่ยเปิดเรียดจากขวาเข้ามาไม่มีอะไรนะครับบอลเรียดมา โอนาน่ามันออกมารับได้แล้วนะครับออกมารับเนี่ยก็บอลเรียดนะ แต่ปรากฏมันนิ้วเนยนะครับหลอดมันหลุดมือแบบกระชอกยังไงไม่รู้อะนะ รับปุ๊บหลุดปั๊บเลยไปเข้าเท้าจอร์จิโญ่รูแตนะครับรูแตมันก็ฉกไปยิงแบบ โอ้โหโล่งๆเลยตาข่ายโล่งโจ้งเลย โอนาน่ามันนอนหมดสภาพอยู่บนพื้นอ่ะ <laughs> คือพลาดอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ จริงๆแล้วช่วงหลังผมว่าโอนาน่ามันก็ดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเซฟลูกยากได้หลายครั้งอะไรเงี้ย แต่มันกลับมาเสียลูกง่ายอีกแล้วอ่ะนะ ไม่น่าเชื่อจริงโอนาน่าเนี่ย มือเนี่ยแข็งแรงมากท่านผู้ชมเคยเห็นไหมบางทีเซฟลูกยากๆแบบ มือมันนี่นะมือหินชัดๆเลยนะ แต่ไอ้เมื่อวานนี้มันกลาย <laughs> มันหลุดได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> หลุดแล้วตายเลยครับท่านผู้ชมครับเสียลูก3เนี่ย 3-1 นี่คือ สาหัสเลย แมนยูก็ พยายามเปิดเกมบุกมาแต่ว่ามันช้านะครับบุกช้าช้าคือไม่ได้กดดันไบรตันเลยไบรตันเล่นสบายมากเลย <laughs> เซิร์งอยู่นั่นแหละนะครับแล้วไม่ฮึดด้วยนะ เรื่อยเปื่อยคือเฉื่อยชาอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ใช้คำไหนดีแต่ว่ามันไม่ได้ลุ้นอ่ะนะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอโมริมก็ส่งอันโตนี่กับฮอยลุนลงมานะครับแทนมาสราวีกับแทนเซิร์กซี่เนี่ยแต่ไม่ดีขึ้นเลย ทดเวลาตั้ง8นาทีแต่ว่าบางคนนี่กลับบ้านก่อนแล้วนะครับแฟนผีนะ <laughs> กล้องมาถ่ายดูนะครับบนอัฒจันทร์เนี่ยกลับบ้านก่อนตั้งแต่เหลือ5นาทีอ่ะแฟนแมนยูอ่ะครับ นาที85อะไรเงี้ยทยอยลุกกลับแหละ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องแฟนบอลลุกกลับบ้านก่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าสำหรับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ นะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทีมที่แบบ ยังไงก็มีลุ้นว่าเฮ้ยถึงท้ายเกมเนี่ยนะสปิริตนักสู้ปีศาจแดงเนี่ย นะนาทีบาปนี่ชอบยิงนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้แฟนผีไม่เชื่อมั่นในทีมว่าเฮ้ยมันจะมีนาทีบาปไม่ใช่ บาปตัวเองซะมากกว่าเนี่ยถ้างี้คือแบบ นะกลับเฉยเลยอ่ะนะไม่ลุ้น ทดเวลาตั้ง8นาทีคิดดูอ่ะ แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกไปคือมันเรื่อยเปื่อย <laughs> คือถ้าฮึดนะเฮ้ยเปิดเกมเร็วนะมีโอกาสสร้างโอกาสยิงประตูยิงปังไปประตูเซฟอะไรเงี้ยได้แต่มุมอะไรเงี้ยนะ เขาคงอยู่ดูต่อ แต่นี่คือแบบมันเรื่อยเปื่อยมันจะหลับอ่ะใช่ไหม มันไม่มีอะไรเลยครับก็เลยบอกกลับบ้านดีกว่าว่ะ นะ ผิดหวังไปตามๆกันนะครับเรดอาร์มี่เมื่อคืนเนี่ยนะแมนยูแพ้ไบรตันคาบ้าน 3-1 นะครับไบรตันบุกชนะผี3ปีติดต่อกัน ปีก่อนที่บุกมาชนะก็ 3-1 เท่านี้แหละนะครับ ปีศาจแดงเล่นไป22นัดในลีกแพ้ซะ10เกมนะครับแล้วแพ้คาบ้านเป็นนัดที่6ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ นะ หลังเกมรูเบนอโมริมจะโมโหนะครับถึงได้หลุดปากออกมาว่าชุดนี้ อาจจะเป็นชุดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์แมนยูแต่จริงแล้วมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น <laughs> เพราะว่า นะ ยังมีแมนยูอีก13ชุดก่อนหน้านี้ที่คะแนนน้อยกว่าทีมของอโมริมณปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมครับ คือดูจากสถิติแล้วไม่ได้แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์หรอกนะครับ เพียงแต่ว่าอโมริมผิดหวังไงผิดหวังในฟอร์มการเล่นนะครับบอกก็อุตส่าห์เตรียมตัวมาดีแล้วนะครับแต่พอลงไปเล่นเนี่ยมันเสียสมาธิ นะ เขาบอกว่า นักเตะเนี่ยนะครับ มันไม่มีความสม่ำเสมอ เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่อะไรเงี้ยนะครับนะ เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องยอมรับความเป็นจริงในเมื่อเล่นได้แค่นี้นะ ก็ต้องยอมรับความเจ็บปวดเพราะยังไงก็หนีความเป็นจริงไม่ได้นะครับ ต้องยอมรับความจริงไว้ทีมเล่นไม่ดีแล้วพยายามปรับพยายามแก้ไข นะเจ็บก็ต้องเจ็บต้องเผชิญความเจ็บปวดนะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่มีทางเปลี่ยนแท็กติกเด็ดขาด เพราะฉะนั้นถ้านักเตะเจ็บปวดที่ต้องเล่นระบบหลัง3คนเนี่ยยังไงพวกแกก็ต้องเจ็บต่อไป เพราะว่าฉันไม่เปลี่ยนแท็กติกเด็ดขาดอโมริมยืนยันนะครับบอกยังไงเล่นเหมือนเดิมจะทำแบบนี้ต่อไปนะครับ จะพยายาม เนี่ย เล่นต่อจนนักเตะมันเล่นได้อะอะไรประมาณนี้นึกภาพบอกไหมไม่เปลี่ยนนะฉันยืนยันยังไงแกต้องเล่นหลัง3ตัวยังไงก็ต้องเล่นให้ได้นะครับ แต่ว่ามันดื้อไหมล่ะ คนที่ยึดมั่นในจุดยืนของตัวเอง กับคนที่ดื้อเนี่ยนะมันมีจุด แตกต่างกันนิดเดียว อยู่ที่ว่ามันมีเหตุผลหรือเปล่า ใช่ไหม มันต้องฟังเหตุผลด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าจุดนี้อันตราย นะ ผมชื่นชมในความ เป็นคนที่มีหลักการของรูเบน อโมริมนะครับ แต่มันต้องมีหลายอย่างต้องดูหลายอย่างประกอบกันนะก็คือโอเคในความเป็นจริงก็คือแมนยูมีเวลาซ้อมน้อย ถูกไหมแล้วไม่มี pre-season ถูกไหม อันนี้ก็คือถ้าจะพูดกันก็ต้องย้อนกลับไปว่าเฮ้ยผู้บริหารนี่มันตัดสินใจผิดที่ให้เอริกเทนฮาก คุมทีมต่อ ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์คือถ้าเอาอโมริมเข้ามาช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาก็มีเวลาถูกไหมเล่นหลัง3ช่วง pre-season นี่ก็ซ้อมเข้าไปได้เดือนนึงเต็มๆอะไรเงี้ยนะซ้อมเข้าไปมันก็จะดีขึ้นแต่นี่มันเข้ามาแบบ ครึ่งฤดูกาลอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลาปรับไง ใช่ไหม แล้วพอลงไปเล่นแล้วมันแพ้เนี่ยนักเตะมันก็เริ่มสับสนละเฮ้ย มันก็ตั้งคำถามเฮ้ยยังไงบุเฮ้ยเนี่ยพวกเราเนี่ย <laughs> เนี่ยมันเสี่ยงอยู่นะท่านผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ห่างโซนตกชั้น10คะแนน ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าแมนยูจะตกชั้นเนี่ยแต่ว่า คือถ้าอันดับมันต่ำมากๆนี่มันน่าเกลียดไง นะ <laughs> แล้วนัดต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมครับแมนยูต้องบุกเยือนฟูแล่มซะด้วยเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะ โคตรละอันตรายเลยฟูแล่มทีมเวิร์กดีกว่าแมนยูนี่พูดได้เลยนะครับ ถ้าแยกเป็นตัวตัวเนี่ยแมนยูดีกว่าใช่แต่ว่าเล่นเป็นทีมเนี่ย ทีมอย่างพวกฟูแล่ม คริสตัลพาเลสอะไรพวกนี้เขาไม่กลัวแมนยูนะ นัดหน้าไปเยือนฟูแล่มแล้วก็ตามด้วยเจอคริสตัลพาเลสในบ้านตัวเอง จากนั้นไปเยือนสเปอร์นะครับ หนักหนาสาหัสอยู่นะครับท่านผู้ชมครับนะ ตามดูกันต่อไปว่า มันจะเป็นยังไงคือมันเป็นการผจญภัยจริงๆเลยแมนยูฤดูกาลนี้นะ ไม่รู้ละนะในส่วนของแมนซิตี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เรือใบสีฟ้านี่คือคืนฟอร์มนะครับมองเห็นราศีของแชมป์เก่านะครับ ซิตี้บุกถล่มอิปสวิช6-0 ไปชนะ 6-0 นอกบ้านนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย 3-0 ละ ฟิลโฟเดนยิงขึ้นนำ 1-0 นาที 27 นะครับ จากการเปิดของเควินเดอบรอยน์ ลูก 2 นาทีที่ 30 โฟเดนจ่ายสั้นๆให้มาเตโอโควาชิช ซัดเสียบมุมส่วนลูก 3 เดอบรอยเปิดให้โฟเดนยิงเข้าไปอีกนะครับ 3-0 โฟเดนยิงคนเดียว 2 ลูกนะ ครึ่งหลังเชเรมี่โดกูพังประตูที่ 4 นะครับนาที 49 นาที 57 โดกูเปิดให้เออร์ลิงฮาลันยิงเข้าไปนะครับฮาลันยิงฉลองสัญญาใหม่ เพิ่งต่อสัญญากับแมนซิตี้อีก 9 ปีครึ่ง นะ รับทรัพย์มหาศาลเป็นนักเตะที่รวยที่สุด ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ไม่มีใครทาบก็ได้ละ เกมรับอิปสวิชเละเทะนะครับมาเสียลูก 6 จากเจมส์แม็กเคตี้นะครับตัวสำรองนะมงเข้าไปนะครับนาที 69 ซิตี้บุกชนะอิปสวิช6-0 นะครับแมนซิตี้แซงขึ้นที่ 4 กลับเข้า top 4 ได้สำเร็จนะครับ นะ ส่วนอิปสวิชทีมม้าขาวฮีฮ่อเนี่ย <laughs> เกมหน้า ต้องบุกเยือนลิเวอร์พูลนะ ฮีฮ่อไม่ไหว เจอแมนซิตี้แพ้คาบ้าน 6-0 นัดต่อไปเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหมันบาปกรรมเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้เลย นะ สาหัสยิ่งว่าผ่า ยิ่งผมชอบอิปสวิชนะม้าขาวเนี่ยนะครับ โลโก้สวยเป็นรูปม้าขาว เล็งๆเสื้ออยู่นะครับนะอยากได้อยู่นะ แต่ว่า ผลงานในสนามเนี่ย <laughs> มันดูว่ารอดยากซะแล้วนะม้าขาวเนี่ยปีนี้นะครับ ส่วนอีก 2 คู่ครับเมื่อคืนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยไป 3-2 ฟอเรสต์นำก่อน 3-0 นะครับ <laughs> เอเลียตแอนเดอร์สันคาลัมฮัสซันโอดอยและคริสวูดทำคนละลูกนะครึ่งแรก 3-0 ครึ่งหลังอาจจะพักผ่อนมากไปหน่อยนะครับ โดนไล่มา 3-2 นะยานเบตนาเรกนะครับ ตีไข่แตก 3-1 ลูกนี้เลสลี่โอกุชุกวูยิงไปฉลับเบตนาเรกเข้านะ นาที 91 พอลโอนัวชูครับมงลูกเตะมุมเข้าไปอีกจาก 3-0 เหลือ 3-2 เกือบเสมอด้วยนะครับนาที 94 ยานเบตนาเรกมันมงจะเข้าอยู่แล้วครับมงลูกเตะมุมเช็ดจะเข้าเสา2นะแต่โอลาไอเนอร์มันสกัดจากเส้นออกมาได้นะครับ เตะออกมาได้เหลือเชื่อจริงลูกนี้เตะยากนะ จะเข้าอยู่แล้วนะครับไอเนอร์มันแม่นไงตวัดปั้งออกมาครับ ยังไม่ข้ามเลื่อมอยู่นิดเดียวเองนะฟอเรสต์รอดตัวนะครับชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 เอเวอร์ตันก็เฉือนชนะสเปอร์ 3-2 เหมือนคู่ฟอเรสต์เลยเอเวอร์ตันนำก่อน 3-0 นะครับ โดมินิกคาร์เวิร์ตลูวินอิลมองเอ็นจายนะครับยิงคนละลูกลูก 3 อาชีเกรหลังสเปอร์ทำเข้าประตูตัวเองนะครับ สเปอร์ครึ่งแรกโดน3ลูกช่วงพักครึ่งโดนด่ายับแน่นอนนะครับ แอนส์พอสเตโคกลูมันเชงยับแน่นอนกุนซือแอนเนี่ยพี่แอนเนี่ยนะครับ หน้ายังโหดเลย ครึ่งหลังปรากฏสเปอร์ลงมาทำได้2ลูกนะครับ เดยันครูเซฟสกี้ยิงตามมา 3-1 จากนั้นช่วงทดเวลาริชาริซอนนะครับยิงลูก2เหลือ 3-2 แต่ไม่ทันนะครับเวลาไม่พอละนะครับ เอเวอร์ตันชนะสเปอร์ 3-2 สเปอร์ 9 นัดหลังในลีกแพ้ซะ7นะครับ อันดับลงมาอยู่ที่15เนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้ว ผมไม่อยากจะพูดเลยคือผมว่าพี่แอนนี่คงอยู่ลำบากนะแอนส์พอสเตโคกลู กุนซือสเปอร์เนี่ยนะครับ น่าเสียดายสเปอร์นะครับเกมรุกดีแต่ว่าเกมรับเปื่อยนะแล้วตัวมันเจ็บเยอะด้วยไง คะแนนล่าสุดครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลจ่าฝูง21นัด50คะแนนที่2อาร์เซนอล22นัด44คะแนนฟอเรสต์ที่3นะครับ22นัด44คะแนนนะครับฟอเรสต์กับอาร์เซนอลคะแนนเท่ากันแต่ปืนใหญ่ลูกได้เสียดีกว่านะ แมนซิตี้ที่4ครับ22นัด38คะแนน คืนนี้มี1คู่นะครับเชลซีเจอวูฟเชลซีถ้าชนะก็จะแซงขึ้นที่4นะครับ ส่วนบอลไทยไทยลีกเมื่อวานนี้บุรีรัมย์อย่างโหดเลยนะครับถล่มขอนแก่นทีมบวย9-0นะ ยิง9ลูกนะครับ9ลูกนี่ยิงแค่4คนก็คือมีมาร์ตินโบอาเคียนะครับกับสุพนัทเหมือนตาทำแฮตทริก เกียเม่บิสโซลี่ยิง2นะครับอีกลูกหนึ่งเป็นรัตนากรใหม่คามินะ ขอนแก่นเหลือ10คนนาที76ก็เลยไปกันใหญ่นะครับบุรีรัมย์เท่ากับ2นัดหลังสุดเนี่ยยิงรวม17ประตู นะกลางสัปดาห์ที่แล้ววันพุธที่แล้วครับถล่มเชียงราย 8-0 นะ เมื่อวานนี้อัดขอนแก่น 9-0 โอ้โห โหดไปถึงไหนพี่นะ นำจากฝูงต่อแบบสบายใจนะครับทิ้งที่2แบงคอก9คะแนน โอ้ใครจะไปไล่พี่ล่ะครับเนี่ย โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ